โอเคสวัสดีครับผม SaTho Karen นะฮะทุกคน วันนี้ก็โอเคหลายวันแล้วนะฮะทุกคน ผมไม่ได้ดูคลิปวิดีโอหรือว่า ไม่ได้ดู TikTok นะฮะทุกคน พอดีว่าผมกลับมาทำงาน ตัดหญ้านะฮะทุกคนเนี่ยครับหญ้าโคตรสูงนะฮะทุกคน พอดีผมตัดมาก็หลายวันแล้วนะฮะยังไม่เสร็จนะฮะทุกคน วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะฮะทุกคน แล้วก็ ผมคิดมาถ่ายคลิปนี้เพราะอะไรนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเจออะไรนะฮะทุกคน นี่นะฮะทุกคน ผมเจอมิงนะฮะทุกคน รังมิงนะฮะเนี่ยนี่นะฮะทุกคน โหนี่นะฮะ รังเข้าข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะฮะ แล้วผม ไม่รู้ว่ามันดุหรือเปล่านะฮะทุกคน ผมว่าไม่น่าจะดุนะฮะ ไม่น่าจะดุมา เรามาต่อยกันนะฮะทุกคน โอเค ต่อยยังไงดีวะ นี่นะฮะทุกคนผมตะหญ้านะฮะทุกคน เข้าข้างที่จะดุนะรังนี้นะฮะ เข้าข้างที่จะดุเดี๋ยว ผมจะเอา ผมจะเอาหญ้า จะเอาอะไรไปเผานะฮะ เข้าข้างที่จะดุนะฮะรังนี้ ประมาทไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีทำกิน ปกติแล้วผมจะไปหัดกิ่งอย่างนั้นเลยนะฮะทุกคนผมจะไม่จุดไฟหรือว่าอะไรนะฮะ แต่รังนี้ผมคิดว่าเข้าข้างที่จะดุ เหมือนกันนะฮะ ถ้ามันดุแล้วมัน ต่อยเราเลยนะฮะทุกคน กลัวมันจะต่อยนะฮะนี่ กลัวมันต่อย โอเค จุดไฟ จุดไฟได้แล้วหนอไฟดับแล้วหนอ มา อืมจุดไฟได้แล้วฮะ จุดไฟได้แล้วฮะทุกคนนี่ อึ๊บ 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 โอ้โหน้ำโคตรเยอะเลยนะฮะทุกคน น้ำ น้ำโคตรเยอะเลยนะฮะ โอเคนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ได้มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพา ไปกินกับลูกชายลูกบ่าวผมนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน ผู้ควายเอ๊ะ อ๋อเฉยๆใหญ่เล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 ่ฮะ ฮะฮะ ฮะเอาไปจอยา
我说的。
เอาไปจอยา เอาบัวเอาเยอะ เยอะดิเอา เยอะเยอะอีบ้าเย่อีบ้าดีกว่าเนาะอ๋อเย่ยอผู้ควายเย่ฟะ
嗯嗯，我就爷爷，
อืมฮะโอ้ปจเย่เย่เนี่ย
我就爷爷了，
ปจดเมียมุปัวนะกัน
我快了，
มุปัวอีไหนก็
我快一点快呢，
แต่ไม่ อืมไม่ปจบ้า
我就完了，
อืมไม่ปจบ้า
我快。
ว้าวทุกคนมาดูกันนะฮะทุกคนโอ้โหอืมอืมเชยยะเชยยะเนาะวิยะโอ้โหหวานเค็มมากนะทุกคน
嗯。
นี่คือธรรมชาตินะฮะทุกคน ธรรมชาติที่เราเก็บมาจากสวนล้วนๆนะฮะหวานมากเลยนะฮะทุกคนอือหือวิยะ
一个，
เฮ้ยเฮ้ยอี
有几，
เฮ้ยป้าป้าเด้อ
还不要的，还不要的，
อืม
还。
อืมเฮ้ยอ๋ออืมเฮ้ยเฮ้ย
还玩，
เฮ้ยป้าป้าโอ้ยมาแค่เฮ้ยอ๋อดิอ๋อ
好吧。
เฮ้ยอ๋อ
嗯嗯。
<laughs>
这完了。
ไม่กินใช่ไหมไม่กินใช่ไหมนี่นะครับขี้มันนะฮะทุกคนที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นขี้ค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับถ้าเป็นน้ำน้ำที่มันหยดหยดลง